รู้ไหมคะว่าสมองของเด็กเล็กโตไวกว่าทุกช่วงชีวิตของมนุษย์เลยค่ะ แค่เด็กๆอายุ หก ขวบสมองของเขาก็พัฒนาไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ใหญ่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงเรียกช่วงวัย ศูนย์ถึงหก ขวบว่า golden period นะคะ หรือว่าวัยทองของการเรียนรู้ ย้อนไปเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ neuroscientist หรือว่านักประสาทวิทยานะคะ เขาเริ่มที่จะสแกนสมองของเด็กเล็กค่ะ แล้วเขาก็พบสิ่งที่มันว้าวมากค่ะ มันน่าทึ่งมาก ก็คือว่าเขาพบว่าตอนที่เด็กเล็กเกิดมานะคะ มีเซลล์สมองเนี่ยเป็นพันๆล้านเซลล์เลยค่ะ แล้วก็เปรียบเหมือนกับว่าสายไฟที่มันยังไม่ได้เชื่อมต่อกันค่ะ หรือว่าถนนที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกัน แล้วหลังจากเด็กๆเนี่ยเขาเริ่มไปใช้ชีวิต เริ่มเล่น เริ่มมีปฏิสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าการที่แค่เอาของมามากระทบกันเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้สายไฟในสมองเขาเนี่ยเริ่มที่จะเชื่อมต่อกันค่ะ ก็เหมือนถนนที่เริ่มเชื่อม เริ่มมีซอย เริ่มมีทางลัดนะคะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือทักษะอะไรหรือว่าประสบการณ์ไหนที่เด็กๆไม่ค่อยได้เจอเนี่ย สายไฟพวกนี้มันก็เหมือนจะถูกตัดถูกตัดออกนะคะ เพื่อที่ว่าสมองเนี่ยก็จะได้พัฒนาในส่วนที่มันจำเป็น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ แล้วในช่วง ศูนย์ถึงหก ขวบนะคะ เป็นช่วงที่มีสายไฟเหล่านี้เยอะที่สุดเลยค่ะ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมช่วง ศูนย์ถึงหก ขวบเนี่ยถึงเป็น golden period ของการเรียนรู้ค่ะ แปลว่าสิ่งที่เด็กเล็กเขาได้เล่นได้เรียนรู้และได้เจอนะคะ จะเป็นสิ่งที่สร้างระบบวงจร จะกลายเป็นวงจรถาวร ที่จะกำหนดนิสัยความคิดและอารมณ์ของเขาไปตลอดทั้งชีวิตเลยค่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเจมส์เฮกแมนค่ะ หรือว่านักเศรษฐศาสตร์ที่ได้ Nobel Prize นะคะ เขาถึงบอกว่าทุก หนึ่ง ดอลลาร์ที่เราลงทุนไปกับเด็กเล็กเนี่ย ผลตอบแทนเนี่ยจะได้สูงถึง สิบสี่ถึงสิบหก ดอลลาร์ในอนาคตตอนที่เขาเป็นผู้ใหญ่เลยค่ะ